Mobile Suit Gundam ภาคใหม่ The Witch from Mercury แปลตรงตัวคือแม่มดจากดาวพุธ ถือเป็นทีวีซีรีส์ภาคใหม่ของ Gundam ครับ โดยจะฉายในปี 2022 โดยเรื่องราวจะเล่าในปีศักราช AS 122 เป็นยุคสมัยที่บริษัทเอกชนมากมายพาตัวเองเข้าสู่อุตสาหกรรมอวกาศ และได้วางโครงสร้างระบบเศรษฐกิจที่กว้างใหญ่ไพศาล โดยตัวเอกคือซูเลตตาเมอร์คิวรีเด็กสาวจากดาวพุธ ก็ถือเป็นคนต่างถิ่นที่ห่างไกลครับ เธอได้ย้ายมาเรียนในโรงเรียนเทคโนโลยีแอตติคาเชีย ซึ่งโรงเรียนนี้บริหารโดยกลุ่มบริษัทเบเนริตกรุ๊ปผู้ปกครองอุตสาหกรรมการพัฒนา mobile suit เธอคือนักเรียนปี 2 ในหลักสูตรการบิน มีนิสัยเก็บตัวพูดน้อย และโชคชะตาก็พาเธอมาพบกับ Gundam แอเรียลหุ่นตัวเอกประจำภาคนี้ครับ โดยดูจากดีไซน์ของหุ่นเนี่ยแว็บแรกเลย คล้ายๆบาบาทอสผสมกับดับเบิลโอมาพร้อมกับอาวุธหลักคือโล่และก็ปืน มีดาบสองข้างเหน็บอยู่ที่หลัง คล้ายๆ RX78 เหมือนกันนะเนี่ย เพื่อนๆดูแล้วชอบไหมครับหุ่นตัวนี้ นี่คือซูเลตตาเมอร์คิวรีเด็กสาวผู้มาพร้อมแสงสีแดงที่เผาไหม้ในหัวใจอันบริสุทธิ์ และจะพาผู้ชมก้าวไปสู่โลกใบใหม่ไปด้วยกันครับ และตัวละครหลักที่จะออกมาในภาคนี้มีใครกันอีกบ้าง พ่อหนุ่มแชดดิกเซเนลี่ เขาคือลูกบุญธรรมของ CEO บริษัทป้องกันภัยเกรสเลย์ซึ่งก็นับเป็นหนึ่งใน 3 กิจการของกลุ่มบริษัทเบเนริตกรุ๊ปยักษ์ใหญ่ผู้ครอบครองอุตสาหกรรมการพัฒนา mobile suit หมอนี่เป็นรุ่นพี่ของนางเอกครับ เป็นนักเรียนปี 3 ในหลักสูตรการบิน และเขาก็ถือเป็นหนึ่งในแคนดิเดตที่จะเข้ามาชิงตำแหน่งผู้บริหารบริษัทป้องกันภัยเกรสเลย์รุ่นต่อไป mobile suit ของแชดดิกก็ดูเท่ไม่เบาครับ เจ้าตัวนี้มีชื่อว่าเมเคลิส อีกคนที่น่าสนใจเอลันเซเรส ถือว่าเป็นตัวท็อปของนักเรียนปี 3 ครับ ผู้ที่ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทพัฒนาวิทยาการ อุตสาหกรรมจักรกลเพลบริษัทนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งใน 3 กิจการของเบเนริตกรุ๊ปครับ ซึ่งเอลันเนี่ยมีบุคลิกเงียบขรึม ไม่เปิดใจให้ใครง่ายๆจนกระทั่งได้มาเจอกับซูเลตต้านางเอกของเรา mobile suit ของเอลันหน้าตาแบบนี้ครับ หุ่นตัวนี้นับเป็น Gundam ด้วยครับ ชื่อว่า Gundam ฟาเรก มาดูอีกสักหนึ่งตัวละคร กูเอล เจตเทิร์ก ลูกชายเจ้าของบริษัทอุตสาหกรรมจักรกลหนักเจตเทิร์ก บริษัทนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งใน 3 กิจการของเบเนริตกรุ๊ปครับ ไอหมอนี่เป็นคนอารมณ์ร้อน ขี้โมโห บ้าพลัง แล้วก็ถือเป็นนักบินมือหนึ่งของตระกูลเจตเทิร์กด้วยครับ ซึ่งเจ้าตัวก็ภูมิใจมากเลย mobile suit ของกูเอลหน้าตาแบบนี้ครับ มีชื่อว่าดีแลนซ่า หนุ่มๆที่ว่ามาทั้ง 3 คนเนี่ยเป็นตัวแทนของ 3 บริษัทที่อยู่ในเครือเบเนริตกรุ๊ปงั้นแสดงว่าเจ้าเบเนริตกรุ๊ปเนี่ยถือว่าใหญ่มากเลยนะ และใครกันที่เป็นตัวละครหลักของเบเนริตกรุ๊ปนั่นก็คือเธอคนนี้ครับ มิโอรีนแรมแบรนด์เป็นนักเรียนปี 2เหมือนกับนางเอกของเรา ถือเป็นผู้เชี่ยวชาญหลักสูตรการบริหารและกลยุทธ์ เธอคือลูกสาวคนเดียวของเดลลิงแรมแบรนด์ท่านประธานของเบเนริตกรุ๊ปนั่นเอง และเธอก็ถือเป็นคณะกรรมการบริหารโรงเรียนด้วยครับ ดูจากธีมเรื่องแล้วก็ตัวละครแล้วเนี่ย ในภาคนี้น่าจะเน้นไปที่ชีวิตของเด็กนักเรียนวัยรุ่นนะ อารมณ์ประมาณชีวิตวุ่นๆของหนุ่มสาวในโรงเรียน high school แต่นี่คือโรงเรียนการบิน mobile suit ตามข้อมูลที่ได้มาครับ Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury เนี่ย เนื้อหาจะเน้นไปที่กลุ่มผู้ชมช่วงอายุ 10 ปีขึ้นไป ก็คือเด็กๆก็ดูได้นั่นเอง เนื้อหาก็ไม่น่าจะหนักมากนะครับ และนี่ถือเป็น Gundam ที่กลับมาเป็นทีวีซีรีส์อีกครั้ง หลังจากที่เราวนอยู่กับซีรีส์บิวมานานนะ นี่ถือเป็นเนื้อเรื่องที่เราตัวเอกจะได้กลับมาขับหุ่น Gundam อีกครั้งครับ ไม่ใช่เล่นของเล่นกันแบบภาคบิวนะ ก่อนที่ตัวทีวีซีรีส์ภาคหลักจะออกฉายครับ ก็จะมีภาคโหมโรง ชื่อว่าภาค Prologue มาให้พวกเราได้ชมกันก่อน โดยจะมี mobile suit ตัวเด่นคือ Gundam อัลเฟรดและเบเกลวิล โดยภาคโหมโรงเนี่ยจะฉายที่ญี่ปุ่นครับในเดือนตุลาคม แล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาดูทีวีซีรีส์กัน จากข้อมูลก็ถือว่าน่าสนุกเลยนะครับสำหรับ Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury ชีวิตของเหล่านักเรียนการบิน mobile suit จะสนุกแค่ไหนก็ต้องรอติดตามชมนะครับ สุดท้ายแล้วมาพูดคุยกันสักหน่อยครับ Mobile Suit Gundam เนี่ยก็ออกมาหลายภาค มีทั้งหุ่นฝั่งตัวเอกและหุ่นฝั่งตัวร้าย เพื่อนๆชอบหุ่นตัวไหนมากที่สุดครับ ช่วยบอกให้เรารู้สักหน่อย ไม่แน่ว่า mobile suit ที่เพื่อนๆชอบเนี่ย อาจจะเป็นตัวเดียวกันกับเพื่อนๆหลายๆ คนก็ได้ สำหรับตัวผมเองตัวโปรดที่สุดก็ต้องเป็นนิว Gundam อยู่แล้ว หรือใครจะเรียกว่านู Gundam ก็ถือว่าเป็นตัวเดียวกัน เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ดูอนิเมะให้สนุก สวัสดีครับ